ผมชื่อชัยครับ อายุ 25 ปี ผมแต่งงานกับบัวมาได้ปีกว่าแล้ว ภรรยาของผม เธออายุ 23 เราคบกันไม่นานก็ตกลงแต่งงานกัน ผมไปขอเธอกับแม่ของเธอที่บ้านนอก วันนั้นเป็นครั้งแรกที่ผมได้เจอกับแม่ของเธอ รูปร่างหน้าตาของแม่ยายของผม ไม่แก่อย่างที่คิด ออกจะดูสวยและยังสาวกว่าภรรยาของผมด้วยซ้ำ ตอนแรกผมก็ไม่คิดอะไรหรอกครับ แต่พอเธอดูเหมือนจะสนใจในตัวผม ผมก็มีหวั่นไหวไปบ้าง เพราะบางครั้งเธอจะชอบเอามือมาลูบแขนผม มันทำให้ผมสยิวกิ้วไปเลยล่ะครับ หลังจากที่แต่งงานเสร็จเรียบร้อย ผมกับบัวก็กลับมาทำงานที่กรุงเทพ ผมก็ไม่ได้เจอกับแม่ยายของผมอีกเลย จนกระทั่งผมกับบัวเราตัดสินใจกันว่า ปีใหม่ที่จะถึงนี้ เราจะกลับไปเยี่ยมแม่ และถือโอกาสกลับไปพักผ่อนด้วย เมื่อผมนึกถึงหน้าแม่ยายของผมทีไร มันก็ทำให้ผมคิดถึงตอนนั้นขึ้นมาทันที ตอนที่เธอลูบแขนของผม และหน้าตาหยาดเยิ้มที่เธอทำ กลับไปคราวนี้ผมจะโดนแบบนั้นอีกหรือเปล่าเนาะ ผมภาวนาว่าอย่าให้โดนแบบนั้นอีกเลย เพราะผมกลัวว่าผมจะอดใจไม่ไหว และเมื่อถึงวันปีใหม่ ผมกับบัวก็เดินทางกลับไปยังบ้านของเธอ ด้วยรถยนต์เก่าๆที่ผมมี เมื่อไปถึงแม่ของบัวก็จัดห้องไว้ให้เรียบร้อยแล้ว พวกเราเอาของเข้าไปเก็บในห้อง แล้วออกมานั่งสนทนากับญาติๆที่ชานเรือน มีดื่มสังสรรค์กันบ้างเล็กน้อยครับ ตามภาษาวันสิ้นปี บัวเธอเข้าครัวไปทำกับแกล้ม ส่วนผมกับญาติๆก็นั่งล้อมวงกันอยู่ชานบ้าน โดยมีแม่ยายของผมนั่งอยู่ข้างๆ หลังจากที่ดื่มกันไปหลายแก้ว แม่ยายของผม เธอก็เริ่มหน้าแดง มือของเธอก็เริ่มอยู่ไม่เป็นสุข เมื่อทุกคนเผลอ เธอก็แอบเอามือมาลูบที่ขาของผมบ่อยๆ จนมันทำให้ผมขนลุกซู่ไปทั้งตัวเลยครับ น้องชายของผม มันก็เริ่มจะตื่นๆ จนผมทนไม่ไหว ต้องลุกออกไปเข้าห้องน้ำเพื่อสงบจิตใจ หลังจากที่ผมกลับมานั่งได้ไม่นาน แม่ยายของผม เธอก็ชวนญาติๆไปเที่ยวต่อที่ต่างหมู่บ้าน วันนี้เขามีงานรำวงกัน แต่ญาติๆก็ต่างเมากันไปหมดแล้ว เธอจึงโทรศัพท์ให้เพื่อนเธอมารับ เวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมง ก็มีรถมอเตอร์ไซค์ขับมาจอดที่หน้าบ้าน แม่ยายของผม เธอก็วิ่งออกไป พวกเขายืนคุยกันสักพัก แล้วเธอก็เดินกลับเข้าห้องไป ไม่นานแม่ยายของผมก็ออกมาในชุด เสื้อสายเดี่ยว เว้าจนเห็นหน้าอกหน้าใจอันใหญ่โตของเธอ พร้อมกับกางเกงยีนขาสั้น ผมนี่ตะลึงเลยละครับ ไม่คิดว่าแม่ยายของผม เธอจะแซ่บได้ขนาดนี้ ยิ่งมองนานๆมันยิ่งทำให้ผมหัวใจเต้นแรง น้องชายของผมก็อยากลุกขึ้นมาทันที เธอเดินมาชวนผมออกไปด้วย ผมก็อยากไปนะครับแต่ผมจะทิ้งให้บัวอยู่บ้านคนเดียวมันก็คงจะดูไม่ดี ผมจึงปฏิเสธเธอไป เธอยิ้มให้ผมแล้วก้าวขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แล้วขับออกไป ผมมองตามจนลับตาและเมื่อแม่ยายของผมไม่อยู่แล้วญาติญาติก็เริ่มทยอยกันกลับบ้านส่วนผมก็อาบน้ำเตรียมตัวจะเข้านอน ผมนอนอยู่บนเตียงเปิดพัดลมเบาๆบรรยากาศบ้านนอกมีเสียงกบเสียงเขียดมันทำให้ผ่อนคลายดีจริงๆเลยล่ะครับ แต่ถ้าว่า ในใจของผมก็นึกถึงแต่ภาพของแม่ยายของผมจนน้องชายของผมมันลุกขึ้นมา บัวเธอเปิดประตูเข้าห้องมาพอดีเธออาบน้ำเสร็จแล้ว ผมจึงขอจัดกับเธอไปชุดใหญ่สมกับที่น้องชายของผมต้องการ หลังจากนั้นบัวเธอก็นอนหลับไป ส่วนผมยังนอนไม่หลับหรอกครับสงสัยคงจะแปลกที่ ผมนอนพลิกไปพลิกมาอยู่หลายรอบหันไปมองดูนาฬิกาก็5 ทุ่มกว่าแล้ว เมื่อนอนไม่หลับผมเลยเดินออกมาดื่มน้ำในตู้เย็น ซึ่งตั้งอยู่ในครัว หลังจากที่ดื่มน้ำเสร็จผมก็กำลังจะเดินกลับเข้าห้องแต่ผมก็ต้องหันไปมองทางประตูบ้านที่กำลังเปิดออก แม่ยายของผมนั่นเองเธอกลับมาแล้ว ผมหยุดยืนดูอยู่สักพักอาการแม่ยายของผมดูเหมือนเธอจะเมามากเดินจนแทบจะไม่ไหวผมจึงเดินเข้าไปประคองเธอมานั่งที่แคร่กลางบ้านเธอมองหน้าผมพร้อมจับมือผมไว้แน่น แล้วเธอก็บอกว่าร้อน พูดไม่ทันขาดคำเธอก็ถอดเสื้อของเธอออกเผยให้เห็นภูเขาอันใหญ่โต ผมรีบลุกขึ้นจะเดินกลับเข้าห้องเพราะผมกลัวว่าผมจะอดใจไม่ไหว เธอดึงมือผมไว้สุดแรงจนมันทำให้ผมล้มลงไปบนตัวเธอ โอ้ ผมทนไม่ไหวแล้วครับ ผมเตรียมตัวจู่โจมใส่เธอเต็มที่ มือของผมที่สัมผัสผิวขาวๆนวลของเธอมันทำให้ผมหลับตาเคลิ้ม แต่ไม่นานผิวที่ผมสัมผัสก็เริ่มยุ่ยและมีน้ำไหลออกมา ผมลืมตาขึ้นมามอง สิ่งที่ผมเห็นคือร่างของแม่ยายของผม มีแต่แผลเต็มไปหมด น้ำที่ผมสัมผัสคือเลือดนั่นเอง ผมตกใจตะลึงตาค้างและยิ่งค้างหนักเข้าไปอีกเมื่อเธอยิ้มให้ผม ปากของเธอกว้างและมีน้ำสีแดงไหลทะลักออกมา แล้วสติของผมก็ดับวูบไป ผมมารู้สึกตัวอีกทีเมื่อบัวเธอมาปลุกผม กางเกงของผมเปียกชุ่มไปหมดด้วยน้ำใช่ครับ ผมกลัวจนเยี่ยวราด อายจริงๆเลยล่ะครับ แต่ความอายของผมก็ถูกลบไปด้วยน้ำตาของบัว เธอนั่งร้องไห้อยู่ตรงหน้าของผม เธอบอกว่าแม่ของเธอประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้ว ผมตกใจมากครับ เพราะอย่างนี้นี่เอง เมื่อคืนเธอถึงร่างกายเละแบบนั้น ผมเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า และพาบัวไปโรงพยาบาล แล้วนำศพมาทำพิธีทางศาสนา และหลังจากนั้นมา ผมก็ไม่เคยลืมแม่ยายของผมอีกเลยครับ แม่ยายนะแม่ยาย ล่อซะผม น้ำแตกเต็มกางเกงเลย เรื่องนี้แต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการเขียนเรื่องต่อไปด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ